ระวังให้ดีนะครับ สถานีหัวลำโพงวันนี้นะครับ เปิดเป็นมิวเซียมย่อมๆนะครับ ฉันมาดูอะไรเนี่ยกำลังงงตัวเองอยู่เหมือนกัน ดูเขาออกดูเขาแขวนพวงมาลัย ดูเหมือนจะเป็นของหายากในประเทศนี้นะครับสำหรับภาพแบบนี้ เขียนว่าห้ามขึ้นบนหัวรถจักรนะครับ สื่อมวลชนก็มากันหนาตาอยู่นะครับ บรรยากาศก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ งาน Hualamphong in your eye หรือ to your lens นี่แหละครับ เมื่อกี้เห็นคุณแฮมแวบๆนะครับ เสียดายยังไม่ได้เซลฟี่ด้วยนะฮะ นี่ถ่ายจากตรงหน้าร้านอเมซอนนะครับ เดี๋ยวจะกินกาแฟซะหน่อย คนเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ ที่มานี่คือจะมาฟังออเคสตรานะฮะเนี่ย เจ้าภาพยังเปิดงานไม่เสร็จนะครับ ดนตรีก็เลยยังไม่เริ่มมั้งครับ
เงียบเหงา อ้างว้างเมื่อเธอลาลับแล้วคิดเธอ รู้หรือไม่ว่าความรัก นิทราฟ้าจะเร ว่าภายในดวงตาสองนั้น ฉันได้พบคนนางพาละเมอคร่ำครวญ อิ่มอกรัก เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอ ถึงเธอ
อากาศดีดี
ป้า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 ถอยมาตรงนี้
ทำไมวันนี้เย็นจัง
ป้าถอยมา มองข้างบน
ตาดูดาวเท้าติดติด
เรียบร้อยแล้วเชิญค่ะ
นี่มาเดินแบบนะฮะอากาศดี ฮัลโหลธนาธรเหรอโทรมาทำไมอ่ะมีธุระเหรอ ถ้าได้เลนส์วายมากว้างๆนะครับจะสวยมาก เนี่ยส่งประกวดต้องได้รางวัลที่หนึ่งแน่ๆเลย เรียกว่าเป็น unseen อีกจุดหนึ่งนะครับของสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับที่อีกหน่อยไม่แน่ใจว่าจะยังเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้มิสแกรนด์ไทยแลนด์นะฮะมิสแกรนด์ยูนิเวิร์ส มาทั้งทีนะครับก็ขอถ่ายมันจุใจไปเลยฮะว่าจะถ่ายถึงหกโมงเย็นไปเลย ช่วงนี้พนักงานก็พักเที่ยงนะครับก็เลยจะเงียบๆหน่อย
ถึงความร้อนจริง
ขอส่งท้ายหัวลำโพงไว้ด้วยมุมนี้นะครับถือว่าเป็นมุมมหาชนอีกมุมหนึ่ง เด็กๆสู้อากาศร้อนไม่ไหวนะครับลงกันไปหมดแล้วนะฮะ อันนี้ขึ้นมาเป็นมุมบนนะครับจะเป็นห้องเก็บของนะครับ อยู่จุดสูงสุดของด้านหน้าอาคารสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ จะพาไปชมนะครับว่าสามารถมองเห็นอะไรได้บ้างนะครับจากตรงนี้นะครับ มีลังตั๋วรถไฟเก่าๆนะครับหลายคนอาจจะไม่เห็นค่านะครับ แต่นักสะสมน่าจะถูกใจสิ่งนี้นะครับ จะมีทั้งตั๋วรุ่นเก่าๆนะครับแล้วก็ตั๋วกระดาษนะครับ อย่างที่บอกนะครับสิ่งที่หลายคนไม่เห็นค่านะครับแต่คนที่เห็นค่าก็ยังมีอยู่นะครับ เรามองออกจากจุดนี้นะครับก็จะเห็นชานชาลานะครับแล้วเห็นบริเวณพื้นที่ส่งของนะครับ มองจากห้องนี้นะครับก็จะเห็นด้านหน้าอาคารชานชาลานะครับจากมุมสูงนะครับ ก็เรียกว่าเป็นห้องลับอีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งปกติน้อยคนนักจะได้ขึ้นมานะครับ จะเป็นทางให้เราเดินขึ้นมานะครับ ถือว่าค่อนข้างชันทีเดียวเลย มีทั้งหมดสามชั้นนะครับ มองออกไปนะครับ ก็จะเห็นพื้นที่ชั้นบนนะครับของสถานีนะครับ เลยไปเป็นที่จอดรถนะครับ มันก็จะเป็นทางลงไปชั้นล่างนะครับ ทางขึ้นไปชั้นบนนะครับ ขณะนี้มีเด็กหิวนะครับหนึ่งท่าน เด็กเหนื่อยสองท่าน นี่น่าจะเป็นป้ายของแท้นะครับ เพราะว่าอยู่ในมิวเซียมของการรถไฟนะครับ ตั๋วโบราณนะครับ แล้วก็มีตั๋วเด็กด้วย ตั๋วสมัยก่อนนะครับ มีลวดลาย แปลกตาทีเดียว
The sleeper train. If you're riding the train from Bangkok to Chiang Mai by the express train, by the air conditioned train, uh, Royal State Railway that the color meaning for the accommodation accommodation the
It looks really lovely in there. You said that, didn't you, when you
So this one, this one is mean that the half price.
Oh.
The half price. So so many meanings.
So your guards who come along have got to know all this, haven't they?
Yes.
By looking at your
เดี๋ยวเชิญทุกท่านขึ้นไปบนชั้นสองพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปจุดที่เราไม่เคยเปิดให้ชมเลย Can you see the Garuda?
Yes.
It's a symbol of the Royal Mail Train. And the train will bring the letter to everywhere in Thailand.
Oh, wow.
This is warning picture. Dark,
Oh.
dark edge.
Yeah.
And Miss Bharat is a light edge.
Light
Yes. Um, and warning, uh, beware for the another train. And uh,
Yeah.
many things, many things for the safety procedure. Our safety. This way, please.
Thank you.